ซึ่งในลำดับนี้พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่พิธีการนะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานัง ครับพร้อมแล้วเชิญถวายครับ
จงมีแก่ทุกท่าน วันนี้เป็นวันรพี ห้าความดีสูงสุด ก็เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกปีที่เคยทำลงในตัวอยู่ บริบูรณ์ด้วยลาภยศ อาโนปะกะปะติ พิธีกรรมประเพณี มโนโห ยะถา
กยาน นันทิวัฒโน เอวังตวังวิจัย โหยปราจิตป ลังเก ตังนันทิวาโอคะเร อภิเสกิตัง สุโม โตมังวาจากัม ปะตา
เอ็ด เก้า สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สิบ เทศบาล
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ตายแล้ว
ประจำศาลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คิดถึงท่าน ไปไปเป็นอะไร อ๋อ ไปช่วยงานอะไร ไปอยู่เป็นอาทิตย์เลย ไปอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอาทิตย์หนึ่งอยู่สัตหีบอีกสามวัน ไปทำอะไร ตามผมทุกวัน เอาเงินกับพี่ไปไปลงทุน ไปไปรับรถมา
ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
มือลง ขวา
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานอัยการศาลแขวงสุวรรณภูมิ สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยท่านชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีนำคณะผู้พิพากษาเจ้าหน้าที่ศาลร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาต่อหน้าพระรูปขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดถวายพวงมาลาขอเรียนเชิญค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจะได้ร่วมกัน ถวายความจงรักเชิญ เจ้าหน้าที่กร ตรงพระรูปพระองค์เจ้า ทุกท่านถวายความเคารพ ต่อท่านประธานค่ะ
วันที่เจ็ดสิงหาคมของทุกปี ถือกำหนดเป็นวันละพี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้ที่บรรดานักกฎหมายให้การยกย่องเชิดชูนว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย ข้าพระพุทธเจ้านายสัญญาโยธา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ตำหนักสวนกุหลาบ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้ทรงเข้าศึกษาวิชากฎหมายหลาดเฉลียว เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยแล้ว โดยเหตุที่พระองค์ทรงได้ สี่สิบเจ็ด พรรษา บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้